ป้ายทะเบียนรถนอหนูขอไข่สองเก้าเจ็ดสองมหาสารคามสองเก้าเจ็ดสองมหาสารคามเคลื่อนรถของท่านด้วยนะคะ
เชิญครับเชิญเสียเลิศมอบเลยครับเครื่องตัดหญ้า
พี่ครับตอนนี้เออเป็นควายรุ่นไหนครับพี่ตอนนี้
อีกท่านหนึ่งเป็นใครก็ไม่รู้จักครับ
พี่สุพจน์
ฟันน้ำนมครับ
พี่สุพจน์ศรีสร้อยครับ
อันนี้เป็นรุ่นฟันน้ำนมนะครับ
สร้อยค่ะ
นะมารับเครื่องตัดหญ้า
เอ่อ ห้าตัวสุดท้ายเนาะพี่เนาะ
ยินดีด้วยนะคะได้เครื่องตัดหญ้าด้วย
ใช่ครับ
ท่านต้อง
มา
กระบือสีดำ
เอาเครื่องตัดหญ้าไปตัด
กระบือสีดำครับตัวนี้ฟันน้ำนมรุ่นฟันน้ำนมนี่ครับ
เอากลับได้ไหมคะพี่
ตัดเป็นไหมให้นี่พอ
พอดี
ศูนย์การเรียนรู้ครับขอบคุณมาก
ประจำศูนย์
รับเครื่องตัดหญ้าไปคนละเครื่องครับรับเลยครับรับเลย จากพี่ใหญ่ครับของสกลนครนะฮะเสียเลิศ นะครับใครที่รถเสียใครที่รถพังใครรถมีปัญหาก็ไปหาเสียเลิศได้
อู่เลิศสกลค่ะ
นะครับ เป็นเฮียที่มีเบียร์แช่ตู้เย็นได้ทุกเวลาแล้วกันครับไปที่อู่เลิศ ใครที่เมาค้างก็ไปแก้ค้างที่นั่นนะครับ
อันนี้บรรยากาศงานประกวดควายนะครับสกลนคร
เอารับบัตรไปด้วยครับนี่
เป็นงานแรกของประเทศนะครับระดับระดับชาตินะพี่
ไปต่อ
เอาพี่ อ่ะในเวทีเข้มข้นมากนะครับตอนนี้ดูดูท้าย ดูลำตัวดูข้างหน้าดูแข้งดูขานะครับ นะครับคนที่เครียดที่สุด
คือกรรมการค่ะ
มีใครบ้างนะอีกครั้งหนึ่งสิ อีกครั้งหนึ่งสิ
แขกผิดจังหวัดนะคะ นี่ค่ะ
ท่าน ผอ.สอนชัยคงสุขท่านกุลพัฒน์โพธิกนิษฐ์หรือหมอเอ็กซ์
ค่ะ
ท่านเฉลิมพลมหามาศจากบุรีรัมย์ เรื่องความเครียดเป็นเรื่องของกรรมการ
เรื่องความเฮฮาเป็นของพิธีกร
เรื่องความเฮฮาเป็นเรื่องของพวกเรา
ใช่ค่ะ
นะครับพี่น้อง แต่รับรองได้ใครเลี้ยงควายยังไงขอให้มีคำว่าพัฒนาสามปีมีเงินล้าน สามปีมีเงินล้านนะครับ มาแล้ว กรรมการทะเลาะกันอีกหนึ่งนาทีฮะก่อนส่งผลให้ผมแล้วผมจะประกาศเป็นทางการ
เนี่ยครับ รอรอนี่ครับรอตอนนี้กำลังรอผลอยู่นะครับ
มาทะเลาะกันนะโอเคยังฮะ
นี่กำลังรอกำลังรอผลนะครับ
<laughs> ขนาดฟันน้ำนมเลยนี่ ขนาดฟันน้ำนมเลยนี่
สวัสดีครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ระทึกมากครับพี่
น้องเกษตรกรที่มารับชม
หน้าที่ระทึกใจมาอีกแล้ว
ฟันน้ำนมนะครับ
<laughs>
ควาย ปักดำนะครับควายปักสีดำ
ควายปักสีดำ
รอบนี้เพิ่งเป็นรอบแรกเองครับนะครับเวลานี้ก็คือ สิบเอ็ดโมงสิบนาที ผลของการตัดสินของรอบแรกกระบือปักดำกำลังจะออกแล้วครับ
ด้วย
นะครับถ้าท่านมาตั้งแต่รอบแรกๆเนื่องจากมีจำนวนกระบือเข้าประกวดเยอะนะครับทั้งหมดหกสิบสองตัว
โอ
นะค้รับการประกวดรอบแรกเนี่ยเราต้องใช้แบ่งครึ่ง สามสิบเอ็ดตัวแรกเข้ามาก่อนนะครับกรรมการคัดเหลือไว้ครึ่งหนึ่งสิบห้าตัว อีกรอบหนึ่งตั้งแต่เบอร์สามสิบสองจนถึงเบอร์หกสิบสองเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ก็คัดไว้อีกน่าจะสิบสองตัวหรือสิบสามตัวนี่แหละครับนั่นถือเป็นรอบแรกรอบแรกเข้ามาสองครั้ง คัดเลือกครึ่งหนึ่ง จากหกสิบสองตัวก็เหลืออยู่ประมาณสามสิบตัว
หนูก็เอา เอาโทรศัพท์หนูไลฟ์สดดิ
สามสิบตัวก็ต้องคัดอีกครึ่งหนึ่งครับ
หนูก็โทรศัพท์หนูไลฟ์สดดิ
รอบแรกไปแล้วใช่ไหมครับรอบแรกมีการเข้ามาสองครั้งรอบที่สอง จากสามสิบตัวเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสิบสองตัวเท่าที่ผมจำได้นั่นคือรอบที่สองนะครับ จนมาถึงรอบที่สาม รอบที่สามก็เหลือควายเข้ามาอยู่ห้าตัว นะครับจนรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายซึ่งจะระบุแล้วว่า ควายห้าตัวที่อยู่ในสนามที่ท่านเห็นทั้งหมดนี้ ตัวไหนจะได้ลำดับหนึ่ง สอง สามแล้วก็มีชมเชยใช่ไหมครับ
สองรางวัลครับ
ครับมีชมเชยสองรางวัลครับก็คือสี่
สี่กับห้าครับ
สี่กับห้า กรรมการทั้งสามคนนี้เมื่อกี้ตั้งแต่รอบที่สามนะครับเราจะให้ควายเดินเห็นไหมครับ เข้าแถวเรียงหน้ากระดาน เข้าแถวตอนเรียงหนึ่ง ซึ่งเราทั้งสามคนก็จะเดินพินิจพิจารณาดูตั้งแต่ จมูกยันหางนะครับนะครับดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับคะแนนที่ให้มากที่สุดก็คือสะโพกซึ่งเป็นส่วนของกล้ามเนื้อนะครับจนมารอบท้ายๆเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกสะโพกต่างๆเนี่ยมันเริ่มสูสีกันแล้วนะครับใกล้เคียงกันนะครับความหักของสะโพกกล้ามเนื้อของสะโพกเริ่มใกล้เคียงกัน
อันนี้มันล็อกยังไง
เมื่อกี้ก็ต้องไล่มาดูละขาครับ
อืม
ท่านดูแข้งขาที่เหลืออยู่ห้าตัวนี้เราคัดมาแล้วนะครับเลือกจากขาใหญ่ที่สุดของหกสิบสองตัวเมื่อกี้แล้วนะครับ ดูขาด้วยแล้วก็เต้านมผมดูตั้งแต่รอบแรกนะครับเต้านมมีครบทุกตัว มีหัวนมสี่หัว นะครับครบถ้วนทุกตัวนะครับเพราะว่าเป็นตัวเมียอนาคตพวกนี้ต้องกลายเป็นแม่พันธุ์ที่ดีในอนาคตนะครับเต้านมก็เราต้องดูด้วยว่ามีครบไหม เกินได้ไหมเกินก็ไม่ได้นะครับเต้านมต้องมีสี่หัวนมนะครับมีเต้านมเกินนี่ก็ต้องตัดเพราะมันเป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมมีผลทำให้ลูกออกมามีเต้านม ขาดหรือเกินเหมือนกันนะครับ ก็จนมาเหลือห้าตัวที่ท่านเห็นในห้องนี้นะครับเมื่อกี้เดินพินิจพิจารณาดูแม้กระทั่ง
ฟังมันเขามันดีกว่าไหม
ความเชื่องของควาย นะครับพี่น้องทั้งหลายที่เลี้ยงควาย ท่านต้องฝึกนะครับฝึกให้จูงเมื่อกี้เห็นไหมครับเราสั่งให้เดินรอบสนามให้ชิดขอบสนามมากที่สุดเนี่ยท่านจะเห็นว่ามีตัวไหนที่ออกจะดื้อๆจูงก็ไม่ยอมไป
ตอน หนูถ่ายแล้วต้องต้องถ้าจะ ต้องปิดแล้ว แล้วตั้งเปิดใหม่ ถ้างั้นก็มันจะผิดไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
กับตัวที่เขาฝึกมาดี
เวลาถ่ายไลฟ์สดไลฟ์อันไหนต้องไลฟ์อันนั้นเลย
เวลาเขาเดินจูงเดินนิ่งสง่างามเลยนะครับก้าวขาเยื้องขาจะอย่างสวยสง่างามนั่นก็มีผลต่อคะแนนนะครับท้ายสุดอะจนมาถึงหนึ่ง
กดวางแล้วเอาเข้าใหม่
สอง สามและชมเชยสองรางวัลนี้ ให้บนเวทีเป็นผู้ประกาศใช่ไหมครับ ครับแล้วก็
อืม
หรือประธานจะประกาศ
อืม
บ้านโอเคประธานประธานกรรมการตัดสินครับผอ.สอนชัยบอกขอประกาศเองครับเชิญครับ
ครับ ควายเข้าวันนี้ก็สวยๆทุกตัว
ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นที่สุดในในงานครับช่วงเวลานี้
แต่ว่า ก็ต้องมีตัวที่
ระทึกมากครับ
สวยที่สุดของวัน นะฮะ
อืม
คณะกรรมการลงมติ พ้อง
เนี่ย
บรรยากาศงานประกวด
กันทั้ง สามเสียง ในห้าตัวนี้นะครับ ก็
สกลนคร
ให้รางวัลชมเชย
ชิงถ้วยพระราชทาน
รางวัลที่ห้า ได้แก่หมายเลขยี่สิบแปดครับ
นี่นะครับได้ตัวนู้นนะครับ
ควายไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับ ผู้บังคับ พอสมควรแล้วลักษณะเขาก็จะสั้นกว่าตัวอื่นนิดนึงแล้วก็ หลังเขาจะตกกว่า
คุณไม่สามารถ
บั้นท้ายส่วนท้ายก็หักนิดนึงแต่การเกาะตัวของกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยเขาเขาก็โอเคนะฮะ
คุณไม่สามารถหมุน
แต่สวย นะครับ ตัวที่ได้ที่สี่ คณะกรรมการลงความเห็นกันว่าให้หมายเลข ขอดูก่อน สี่สิบครับ
นู่นนะครับตัวนู้นนะครับ
จากหอแสงค่ะ
ถึงเขาจะสูงกว่า ตัวอื่นตัวถัดมาเล็กน้อยนะฮะแต่ว่า วันนี้เขา ยัง ไม่เต็มหมา ยังไม่เต็ม แต่ว่าความงามเขาก็โอเคถ้า เติม
ไม่ได้หรอก
ความสมบูรณ์ให้เขาไปอีกนิดหนึ่งเนี่ย
ที่มีคน
ก็โอเคเลยนะครับสำหรับวันนี้ ตัวที่ได้ที่สาม ระหว่างที่สี่กับที่สามเนี่ยกรรมการก็ชั่งใจหลายรอบอยู่ นะฮะได้แก่หมายเลขสิบเอ็ดครับ วันนี้เขามาสมบูรณ์กว่าเบอร์สี่สิบ นะฮะแต่ว่าถ้าความสั้นของเขาเขาจะสั้นกว่าเบอร์สี่สิบเล็กน้อย นะฮะก็กรรมการก็ให้รางวัลที่สามไป มาดูสองตัวนี้ นะครับสองตัวระหว่าง หมายเลข ยี่สิบหกกับหมายเลขสิบ ยี่สิบหกกับหมายเลขสิบเดินขึ้นในนิดนึงครับ เดินขึ้นในนิดนึง คณะกรรมการทั้งสามท่าน
อย่างอย่าง
ลงความเห็นให้
ก็มาแล้วมาแล้ว
ควายหมายเลขสิบได้ที่หนึ่งครับ
เออ
น้องตามฝันค่ะ
ตัวนี้ได้แชมป์นะครับ
วันนี้เขามาสมบูรณ์แบบนะครับวันนี้เขามาสมบูรณ์แบบทั้งการเกาะตัวของกล้ามเนื้อนะฮะความยาวความสูง
เออ
นะฮะเรื่องของกระดูกเชิงกรานนะครับ เมื่อเทียบกันกับควายหมายเลข ยี่สิบหกซึ่งได้ที่สองเนี่ย เขาจะสั้นกว่านิดหนึ่งแต่เรื่องของ
หมายเลขสิบค่ะรุ่นฟันน้ำนมหมายเลขสิบได้ที่หนึ่งค่ะ
มัดกล้ามเนื้อนะครับเรามองควายเนื้อคือควายดำเราเนี่ยจะมองเรื่องของกล้ามเนื้อ
อันนี้ประกวดรุ่นฟันน้ำนมนะคะฟันน้ำนมนี่
จะส่งผลต่อ
รอบชิงชนะเลิศแล้วค่ะฟันน้ำนม
รุ่นลูกเข้าไปด้วย นะฮะเขาจะมาสั้นกว่า
เพศเมีย
เพศเมียค่ะฟันน้ำนมเพศเมีย
หมายเลขสิบ เล็กน้อยนะครับ
หมายเลขสิบได้ที่หนึ่งค่ะนี่อยู่ข้างหน้าเลย
ขอบคุณครับ
สรุปนะครับ รางวัลชนะเลิศก็คือน้องตามฝันครับเป็นลูกของเทพมงคลจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งก็คือน้องหงทอง ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นลูกของเอกมงคลจากจังหวัดอุบลราชธานี รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่เทพมณี เป็นลูกของมณีแดงจากจังหวัดอุบลราชธานี
อุบลค่ะ
และรางวัล ชมเชยอันดับที่หนึ่งหรือรางวัลที่สี่คือทอแสงเป็นลูกของเงินอุทัยจากจังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิค่ะ
นะครับอันนี้น่าจะเป็นของดีเจกุ้งนาง
ที่ทุ่งนา
นะครับและรางวัลชมเชยอันดับที่สองก็คือรางวัลที่ห้าคือน้องขวัญทองนะครับเป็นลูกของเบิ้มพันล้านจากจังหวัดกาฬสินธุ์
นี่ครับ
นะครับขอเสียงปรบมือให้ทุกรางวัลครับพี่น้อง
อันนี้บรรยากาศ ชนะเลิศนะครับ
แสดงความยินดีกับทุกรางวัลด้วยนะคะ
ตอนนี้ครับ
เพศเมียนะครับ
เพศผู้ฟันน้ำนมหนึ่งถึงสามสิบสอง ขอหมายเลขหนึ่งถึงสามสิบสองเข้าเวทีตอนนี้เลยครับ
โอ้ฟันน้ำนม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้แก่ทุกรางวัลครับเรายังไม่มอบรางวัลใช่ไหมฮะ
ค่ะเพศ ค่ะ
ยังนะฮะเอาควายออกไปก่อน นะครับ
นี่ครับ
มี
เอา
ที่หนึ่งของ
ทั้งหมดหกสิบห้าตัว
หก
อัน
ค่ะ
สิบห้าตัวครับขอหมายเลข
นี้นะครับ
หนึ่งถึงสามสิบสอง
เพศเมียฟันน้ำนมนะครับ
เอาสามสิบสามนะไหมครู